สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ในวันนี้เราจะมาพรีวิวฮีโร่ collab ฟรีเรนและอาวุธประจำตัวไม้เท้าของฟรีเรนซึ่งเป็นฮีโร่ใหม่ของเกม Guardian Tales เซิร์ฟเวอร์เกาหลี patch ประจำวันที่ 26 ธันวาคมกัน ฟรีเรนเป็นฮีโร่ที่มีความโดดเด่นแบบรอบด้านทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ มีการโจมตีที่รวดเร็วพริ้วไหว และที่เด็ดสุดคือสกิลอาวุธของเธอสามารถทำให้ศัตรูติดสถานะได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ฟรีเรนจึงถือเป็นฮีโร่ที่น่าสนใจและน่าหามาเข้าทีมมากๆ ทั้งสาย PVE และ PVP ครับ ฟรีเรนจะเก่งและน่าสนใจแค่ไหนกันนั้น เราไปดูกันเลย การโจมตีปกติจะเป็นการยิงพลังเวทเข้าโจมตีศัตรูเป็นเส้นตรงอย่างรุนแรง เป็นการโจมตีปกติที่ทรงประสิทธิภาพและถือว่าดีมากๆสำหรับ dealer ระยะไกล เพราะการโจมตีของฟรีเรนมีความรุนแรงที่สูง มีระยะการโจมตีที่ไกล เลเซอร์พลังเวทเข้าถึงตัวศัตรูแทบจะทันทีที่ยิง และไม่มีการ reload ด้วยเหตุนี้ฟรีเรนจึงสามารถสร้างความเสียหายแก่ศัตรูจากแนวหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง ที่เด็ดสุดคือสเต็ปการโจมตีครั้งที่ 1 และ 2 ของเธอ สามารถ dash ไปในทิศทางที่เราต้องการได้ ซึ่งระยะการ dash ค่อนข้างไกลและรวดเร็วมากๆ ถ้า dash ไปในทิศทางและจังหวะที่เหมาะสมได้นี่ เราจะสามารถหลบการโจมตีของศัตรูบางอย่างได้อย่างสบายๆเลยล่ะครับ ดังนั้นการโจมตีปกติของฟรีเรนผมจึงถือว่าดีและออกแบบมาได้เหมาะสมมากๆครับ สกิลประจำตัวจะเป็นการระเบิดพลังเวทเข้าโจมตีศัตรูโดยรอบฟรีเลนเป็นวงกว้าง พร้อมกันนั้นฟรีเลนจะได้รับสถานะ Mana Unleash ที่จะมอบ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับฟรีเลนเป็นระยะเวลา 4 วินาทีด้วย เป็นสกิลประจำตัวที่ดีกับตัวฟรีเลนมากๆ เพราะตัวสกิลมีรัศมีการโจมตีที่กว้าง เมื่อกดใช้แล้วสกิลจะออก action ระเบิดพลังทันที แถมยังมีความรุนแรงที่สูงพอตัวด้วย จึงถือเป็นสกิลที่ใช้งานง่าย และเหมาะมากที่จะเอาไว้ใช้เคลียร์ศัตรูจำนวนเยอะๆใน dungeon ครับ ในส่วนของ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นั้น ก็ถือว่าเด็ดและสำคัญไม่แพ้กัน เพราะมันจะช่วยทำให้ฟรีเลนสามารถถอยห่างจากศัตรูที่ล้วงเข้าไปถึงตัวเธอในแนวหลังได้ดีขึ้น หรือถ้าเล่นใน arena มันก็จะช่วยทำให้เธอสามารถหลบการโจมตีหรือ kite ศัตรูได้สะดวกมากขึ้น ดังนั้นสกิลประจำตัวของฟรีเลนผมถือว่าดีและทรงประสิทธิภาพมาก ทั้งในแง่ของ damage ความง่ายในการใช้งาน และการเอาตัวรอดครับ สกิลต่อเนื่องจะเป็นการร่ายเวทมนต์สายฟ้าฟาดสุดทรงพลังเข้าโจมตีศัตรู พร้อมทั้งมอบ buff เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสง 30% ให้กับฮีโร่ในทีมทุกคนเป็นเวลา 5 วินาทีด้วย เป็นสกิลต่อเนื่องที่มีความรุนแรงค่อนข้างสูง เราจึงสามารถคาดหวังความเสียหายได้ดีพอตัว นอกจากนี้ตัวรัศมีระเบิดหลังสายฟ้าลงสู่พื้นก็ค่อนข้างกว้าง และหลังกดใช้ skill ต่อเนื่อง ก็มีช่วงหน่วงเวลาก่อน damage จะลงหัวศัตรูแค่ประมาณครึ่งวินาที skill ต่อเนื่องนี้จึงถือเป็น skill ที่ใช้งานง่าย และหน่วงเวลาไม่ยากมากครับ ที่สำคัญคือ skill นี้สามารถมอบ buff เพิ่มความเสียหายธาตุแสงให้ฮีโร่ในทีมทุกคนได้ด้วย ถึงจะแค่ 5 วินาที แต่มันก็มากเพียงพอที่จะช่วย boost ความเสียหายโดยรวมของทีมให้สูงขึ้น ดังนั้น skill ต่อเนื่องของฟรีเรนผมจึงถือว่าดีมากๆ ทั้งในแง่ของความเสียหาย การสนับสนุนทีมให้แรงขึ้น และความง่ายในการใช้งานครับ ความสามารถพิเศษจะมีทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกคือเมื่อฟรีเรนโดนโจมตี มีโอกาส 25% ที่ตัวเธอจะได้รับความเสียหายจากการโจมตีนั้นลดลง 40% และอย่างที่ 2 คือเมื่อสถานะ Mana Unleash จาก skill ประจำตัวหมดลง เธอจะทำการสร้างโล่ให้กับฮีโร่ในทีมทุกคน เป็นระยะเวลา 4 วินาที เป็นความสามารถพิเศษที่จะช่วยทำให้ฟรีเลนและทีมเล่นง่าย และสามารถรับความเสียหายจากศัตรูได้ดียิ่งขึ้น ก็คือต่อให้โดนศัตรูเข้าถึงตัว หรือหลบการโจมตีไม่พ้น ฟรีเลนก็จะไม่มีทางตายง่ายๆอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นความสามารถพิเศษนี้จึงดีมากๆ ในแง่ของการเสริมความแข็งแกร่งในเชิงรับให้กับฟรีเลนและทีมครับ อาวุธประจำตัวเป็นไม้เท้าระดับมหากาพย์ที่มาพร้อมกับความสามารถประจำอาวุธ 2 อย่าง อย่างแรกคือในระหว่างการต่อสู้ฟรีเลนจะสามารถทำความเสียหายแก่ศัตรูได้มากขึ้น 25% และอย่างที่ 2 คือเมื่อฟรีเลนโจมตีปกติโดนศัตรูในขณะที่กำลังอยู่ในสถานะ Mana Unleash ศัตรูที่โดนโจมตีจะได้รับ debuff ลดพลังป้องกันระยะไกล 20% เป็นระยะเวลา 5 วินาที ความสามารถของอาวุธทั้งสองนี้ถือเป็นไฮไลท์เด็ดที่จะทำให้ฟรีเลนแกร่งขึ้นถึงขีดสุด และสามารถไปเล่นได้ทุกโหมดอย่างแท้จริง โดยความสามารถอย่างแรกจะทำให้การโจมตีทุกรูปแบบของฟรีเลนแรงขึ้น ส่วนความสามารถอย่างที่ 2 จะทำให้ monster โดนการโจมตีของฟรีเลนและ dealer ระยะไกลในทีมแรงขึ้น ซึ่งความสามารถนี้จะทำให้ฟรีเลนสามารถไปเล่นในทีม raid boss ระยะไกลธาตุแสงในตำแหน่งของชุนเรียวได้ และจะทำให้เธอสามารถโค่นศัตรูในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ดังนั้นความสามารถของอาวุธชิ้นนี้จึงถือว่าดีมากๆ และเป็นตัวกำหนดเลยว่าถ้าจะเล่นฟรีเลนต้องมีอาวุธประจำตัวด้วยเท่านั้น skill ประจำอาวุธจะเป็นการยิงเพลิงนรกเข้าโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง skill ประจำอาวุธถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดของฟรีเลนเลย เพราะถ้าศัตรูโดนเพลิงนรกเข้าไปแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย มันก็จะสามารถติดสถานะผิดปกติได้ด้วยการใช้ skill เพียงครั้งเดียว ที่สำคัญคือตัวเพลิงนรกมีระยะการโจมตีที่ไกลและค่อนข้างกว้างระดับหนึ่ง ถ้าหลบไม่ดีก็เตรียมโดนสถานะผิดปกติได้เลย ซึ่งถ้าไปเจอศัตรูตัวใหญ่ๆ skill นี้จะใช้งานง่าย และทำให้ศัตรูติดสถานะได้อย่างชิวๆ แต่ถ้าไปเจอศัตรูที่มีความพริ้วสูง เช่นไซบอร์ก arena หรือคู่แข่งใน arena ก็อาจจะต้องหาจังหวะและมุมยิงดีๆหน่อยนะครับ เพราะถ้าโดนไม่ครบทุกเม็ดก็จะไม่ติดสถานะด้วยการใช้ skill เพียงครั้งเดียวนะ ดังนั้น skill ประจำอาวุธของฟรีเลนผมถือว่าดีและทรงประสิทธิภาพมาก และถือเป็นอีกหนึ่งตัวกำหนดเลยว่าถ้าจะเล่นฟรีเลนต้องมีอาวุธประจำตัวด้วยเท่านั้นครับ และนี่ก็คือพรีวิวฟรีเลนและอาวุธประจำตัวนะครับ ถือเป็นฮีโร่ collab ที่น่าสนใจมากๆ เพราะความสามารถค่อนข้างเก่งพอตัวเลย แถมยังไปเล่นได้แทบทุกโหมด โดยเฉพาะใน raid boss นี่ ถ้าใครยังไม่มีชุนเรียว สามารถนำฟรีเลนเข้ามาเติมเต็ม ในตำแหน่งลดพลังป้องกันระยะไกลของเขาได้เลย ใครสนใจก็ดองเพชรรอกดไว้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง PDEsterTH เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพัฒนาคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถสมัครสมาชิก หรือมอบ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ